หมู่บ้านนี้โชคดีจังเลยครับคุณผู้ชมนี่เป็นน้ำมาจากน้ำตกแม่สุรินนะนี่ ดูสิครับคุณผู้ชม เห็นแล้วอิจฉามากเลยนะเป็นหมู่บ้านไทยใหญ่นะคุณนี้ ดูบ้านเขา ตรงนี้ วัดกองมูเบญจรงค์องค์อริยะ บ้านแม่สุริน ตำบลขุนยวมอำเภอขุนยวมจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคุณผู้ชมนะ สวยงามมากเลยหลวงตาบุญชื่นพักข้างบนนะครับพักเที่ยง พักให้ บรรดาผู้ติดตาม ทานข้าวนะ เดี๋ยวผมจะพา คุณผู้ชมเข้าไปทัวร์ในวัดนะครับ เห็นแล้วสวยมากเลยวัดนี้
เขาปูเสืออยู่ตรงนี้เลยเหรอ
ฮะ
นึกว่าจะวิ่งนึกว่าจะเดินอีก
ทำไม
ไม่เคยเห็นเขาปูเสือนึกว่าอาจารย์จะพัก
ก็พักไง เนี่ยคุณผู้ชมสวยมาก ดูดิครับ งามมาก เป็นวัดที่น่าเที่ยวมากนะครับคุณผู้ชมดูแล้วดูแล้วงามมาก เดี๋ยวต้องถอดรองเท้าก่อน ตอนนี้10เท่าไหร่ เดี๋ยวนะ กี่โมงแล้วเนาะนี่เนาะอ๋อนี่เวลามีอยู่ 11:25 น.ของวันศุกร์ที่20 มกราคมครับหลวงพ่อสวัสดีครับ
เจริญ เชิญเชิญ
<laughs> ขออนุญาตนะคุณหลวงพ่อ
เชิญนะเชิญเชิญ
ครับ
ดีดีดี เป็นบุญของ
<laughs> วัดสวยเนาะหลวงพ่อเนาะ
ครับเป็นบุญของที่นี่
โอ้หลวงพ่อเป็นเจ้าวาดอยู่นี่ใช่ไหมครับ
ก็เป็นตัวแทน
อ๋อเป็นตัวแทนเนาะ
เจ้าอาวาสหลวงปู่สำริด วัดท่านอยู่หนองบัวลำพูท่านก็มาบูรณะ
อ๋อ
นี่ลานโพ
อ๋อ
แล้วก็นี่เจดีย์นี่เป็นเก่าแก่ครับ
ครับ เอาผมอยากให้หลวงพ่อแบบ ช่วยเล่าประวัติด้วยเล่าอะไรในวัดให้หน่อยนะครับครับผม
นี่ ผมเกิดอยู่บ้านนี้นะ
อ๋อเกิดบ้านนี้เลยนะครับหลวงพ่อ
เกิดมาก็เห็นอันเนี้ย
โอ้ดีจังเลย
แล้วมัน ยังไง
ครับผม
มัน ไม่มีใครมาอยู่ผมก็เลยบวชอยู่ที่นี่บวชตอนแก่
โอ้โห
แค่10 พรรษาเอง 10 กว่าพรรษา
โอ้เยอะแล้วครับ ได้เยอะอยู่
ครับ
โอ้
นี่จอมต่อ
นี่คืออะไรครับนี่คือ
นี่ อันนี้เป็นวิหาร
วิหารอ๋อมีองค์หลวงปู่มั่นด้วยนะ
หลวงปู่มั่นเนี่ยปฏิบัติแบบหลวงปู่มั่นฉันมือเดียว
นี่นะ
ครับ
โอ้โห
ปฏิบัติ
โอ้โหวัดนี้
ธรรม
น่าเลื่อมใสมากนะครับ
ถ้าวันพระก็มีแม่ศีลแม่ธรรม
ครับผม
มาบวชอยู่
อ๋อเอาแล้วอันนี้คืออะไรนี่
อันนี้กุฏิพระครับ
โอ้
ถ้าในพรรษาพระเขาก็มาบวชกันเยอะอยู่ครับ
โห ครับ โอ้โห
ไม่พอทำกุฏิใบตองข้างล่างอีก
ครับ กุฏิงามมากเลยครับเนี่ย
ครับครับครับ
โอ้ ตรงนี้เป็นชาวไทยใหญ่หรือเปล่าหลวงพ่อ
ชาวไทยใหญ่ก็มีชาว
มีชาวอะไรบ้าง
มันมี ชาวไทยใหญ่ก็มีกะเหรี่ยงก็มี
กะเหรี่ยงก็มีนะ
มันหลายเผ่าอะชาวคนเมือง
อ๋อครับผม ครับผม
ทางเชียงใหม่ก็มี
อืม
เขาอพยพมาอยู่กันนี้ ทางดีทางอะไรเนี่ยเขาอพยพมาอยู่กันเยอะครับ
อ๋อ ครับ โอ้งามเนาะอัน
28พระองค์อันนี้
นี่พระอรหันต์18พระองค์ใช่ไหมครับ
ครับครับครับ
โอ้โห สาธุ
28 พระองค์ 20 7 7 20
เป็น 28 อ๋อ 28 โอ้เป็นบุญของผมเลยได้มานี่นะได้มาเห็นนี่ อ๋อ
นี่เก่าแก่
ครับผม โอ้งามเนาะหลวงพ่อเนาะ
ครับครับ
แล้วนี่ก็มีพระนี่พระก็เรียกอ๋อ นี่ก็โอ้งามงาม
นี่มีฝรั่งมีอะไรมาเที่ยวทุกวัน
มามีมาไหม
มาไหมครับมา
โอ้
ฝรั่งอะไรก็
มีฝรั่งเห็นเขาขี่มอเตอร์ไซค์
ครับมอเตอร์ไซค์กันครับ
เยอะเลย <laughs> เออ
อันนี้บางทีเขาก็คนกรุงเทพมาก็เลยไปแล้วนะอยากเห็นแวบๆก็เลยกลับรถมา
ครับ นี่
เที่ยวครับ
ส่วนมากคนจะไม่รู้นะหลวงพ่อโอ้มีวัดสวยๆอย่างนี้คนจะไม่รู้เลย
ไม่รู้ฮะเพราะ ถ นนมีที่โน่น
ครับแล้ววิวงามมาก
นี่วัด
นี่ นี่คือ
กุฏิหลวงตา
นี่คือกุฏิหลวงตานะ
หลวงตาสำริด
หลวงตาสำริดนี่ท่าน ไปไหนนะไป
ท่านตอนนี้ท่านไปหนองบัววันลำพูวัดท่านใช่ไหมแล้วก็ไปหาหมอที่กรุงเทพโรงพยาบาลจุฬา
อ๋อ อ๋อ โอ
แล้วก็มาวันนี้แหละ
้ ครับผม
บ่าย 2 โมงให้เขาไปรับที่สนามบิน
อ๋อ โอ้งามมาก
ทางข้างล่างก็มี
มี
ธรรมจักร5 ดวง
โอ้นู่นนะครับหลวงพ่อนะครับผม
ครับ มีพระองค์ใหญ่
อืม
เท่านี้
ครับผม
แล้วก็ทางนี้ก็มี อะไรนะพระอะไรนะ จักรพรรดิ
ครับผมโอ
อันนี้บางๆ
้
มีศาลาฮะศาลาที่พักเยอะครับถ้าพักนี่ก็ได้ดี
ครับผม ดีเนอะ
ที่พักเยอะเลย
ทำไว้สวยงามมากเลยนะหลวงพ่อนะ
ข้างล่างก็เป็นลานธรรม
ครับผม
ที่
มีพระจำพรรษาอยู่เยอะไหมที่นี่
ก็ในพรรษาก็มีเยอะอยู่ฮะเขามาบวชกันทางแม่แจ่มมั่งทำมงทางอะไรเขาก็มาบวชกัน
เยอะ อ๋อ ครับผม อืม
ถ้าออกพรรษาแล้วเขาสึกกันหมดเลย
เออ <laughs> อย่างว่าเนาะมีนี่ภาระมีอันนี้เนาะ
ไปทำงานมีภาระเนาะ
หลวงพ่อชื่ออะไรนะผมยังไม่ทราบชื่อเลย
ผมพระสมบูรณ์นะพระทางนั้นก็ลัตติโก
รัตติโกชื่อพระสมบูรณ์เนาะ
พระสมบูรณ์ลัตติโก
รัตติโกนะครับ
ครับครับ
โอ้สร้าง
ครับ
สวยงามมาก เผื่อมีแบบ คนที่เขาชอบกางเต็นท์มาขอนอนวัดได้ไหมหลวงพ่อได้ไหม
ได้ ได้ข้างล่างได้
ข้างล่างมีลานนะมีลานนะ
กลางเต็นท์มีลานทำ
โอ้ครับผม ถามไว้เผื่อว่าในต่อไปผมอยากจะขี่มอเตอร์ไซค์เดินเที่ยวแบบเที่ยวตามรอยหลวงตานะ
ได้ ครับครับครับได้ได้
บางทีอยากมานอนวัดนอนอะไรเนาะ
ได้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 ก็มีคนมานอนฝรั่งก็มานอนอยู่
เผื่อ ครับผม พี่ฝรั่งมานอนด้วย <laughs> เออดีเนาะ
ที่ศาลา ครับศาลาน่ะมาขอนอนปั่นเขาปั่นจักรยานมา
โอ้ฝรั่งปั่นจักรยานนะหลวงพ่อนะ
ครับ ครับ
นอนเสร็จแล้วก็ช่วยวัดทำบุญทำอะไรเนาะโอ้อันนี้เสร็จสร้างเสร็จหรือยังนี่
ช้าง ช้างโพธิสัตว์
นี่สร้างโพธิสัตว์โอ้แล้วไม่ยังไม่ได้ทาสีเลยดิหลวงพ่อหรือว่าทำแบบ
อ๋อทาแล้วครับมันนานแล้วสีมันจืดจาง
<laughs> โอ้ จางแล้วนะโอ้สีจางแล้วนะ
สีมันจางแล้ว ครับ
โอ้ งามงาม
สมสีไม่เป็น
โอ้ผมก็ว่ายังไม่ทาสีบ่ป่ะโอ้ ถ้าทาเป็นเหลืองๆนี่จะงามมากเลยแต่สีนี้ก็โอ้ผมก็ว่าสวยอยู่นะ โอ้ศาลามีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆนะหลวงพ่อ
ครับ
แถวอีสานบ้านผมหิมไม่มีนะแบบนี้
อ๋ออยู่บ้านไหนเนี่ย
<laughs> ผมอยู่อุบล
โอ้อยู่บนหลวงตาก็เป็นคนอุบลเหมือนกัน
เอาอำเภอไหนหลวงพ่อลงไป
เอออำเภอไม่รู้นะ อำเภอไหนเป็นคนอุบล
บอ
แล้วธุดงค์มาอยู่ที่
อ๋อ
อะไรหนองบัวลำพูมาถึงหนองบัวลำพูเห็นวัดล้าง
อ๋อ ครับครับ
มีป่าช้า
ครับผม
ท่านก็มานอนโอ้ยสัมภเวสีเยอะแยะว่านอนกลางคืนเข้านิมิต
ผีเยอะเลยใช่ไหม้
โอ
โอ้
แล้วเขา ก็อยู่ตรงนั้นอ่ะขออยู่ตรงนั้นอ่ะ
ครับผม
แล้วก็สร้างวัดตอนนี้โอ้โหเจริญนะเป็นวัดป่า
อืมโอ้ อืม
คนมาบวชกันนี่ ถ้าบวชเมฆธรรมะหรืออะไรนี่
ครับ
300 กว่าคนที่โน่น กุฏิมี100 กว่าหลังกุฏิ
โอ้แสดงว่าไม่เป็นวัดที่ใหญ่แบบว่า
ไม่ชี เล็กๆเล็กๆครับ
บารมีท่านไม่ใช่ธรรมดาหรอก
เป็น แห่งที่หนึ่งของหนองบัวลำพู
โอ้
ปฏิบัติธรรมนะฮะท่านปฏิบัติธรรม ครับ
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา พี่น้องโอ้งามเพิ่ง เป็นบุญที่ได้มาถ้าไม่ได้มานี่ก็ คงจะไม่ได้รู้ไม่ได้เห็นเนาะ ผมขอรบกวนหลวงพ่อเท่านี้นะเนาะหลวงพ่อ
ครับครับครับ
ครับผมเดี๋ยวผมจะขอถ่ายรูป
เจริญเจริญ
เลยนะเอาไป
ลงไปดูข้างล่างก็ได้ที่จะมาจากนะ
ครับ ครับผม
ครับครับครับ
ผมครับ
เอาเจริญเจริญเนอะ
ครับผมสาธุ โอ้งามงามงาม ผมก็มาผมก็เห็นแบบวิถีชาวบ้านที่แบบ
ครับธรรมชาติ
ธรรมชาติอยู่กับธรรมชาติเนาะ แล้วแถวบ้านผมมันไม่มีแบบนี้ไง
ครับครับนี่
<laughs> มันแรง
มีสั้นๆมีอะไรอะไรเข้าวัดเข้าวา
<laughs> แล้วนี่ผมเห็นน้ำป่ามาจาก
น้ำล้อมรอบฮะนี่น้ำแม่ก็มานี่
โอ้
อันนี้น้ำคลองก็มานี่
ครับ
ฮะล้อมรอบเลย
แล้วแต่ เช้าเช้านี่หนาวมากไหม
ก็หนาวฮะตอนเช้า
<laughs> หนาวอยู่นะหมอกนี่คุมเลยใช่ไหมครับ
ครับมีเป็นบางวันครับบางวันก็
อืม
ถ้าหนาหนาวก็มี
ผมว่าน่าจะปกคลุมเลยนะดูแล้วเป็นเขาอ้อมเลยนะ
เขาล้อมรอบ
เขาล้อมรอบผมเห็นที่ผ่านมาแถว อะไรนะแถวนั้นก็โอ้โหหมู่บ้านกะเหรี่ยงแถวนี้
ครับครับ
โอ้โหหนาว ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ครับเอาเจริญเจริญ